โสด100%คนคุยเท่ากับศูนย์ไม่มี
เอาได้อีกหนึ่งประโยควันนี้
วันนี้ได้โค้ดใหม่
ได้โค้ดใหม่
ค่ะไม่มีคนมาจีบไงแต่หมายถึงว่าโสดเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้คุยกับใครเลยก็คือคนคุยเท่ากับศูนย์
แต่ก็มีคนมาจีบ
มีคนมาจีบค่ะเรื่อย
นับนิ้วยังมีกี่คนตอนนี้มีกี่คนละ
พอไหมคะนิ้วพอไหมคะ
มีนิ้วไหมมีพอไหม10 นิ้วพอไหม
ๆโอ้โห
แสดงว่าคนคุยเท่ากับศูนย์เมื่อกี้นี่ใช้ไม่ได้แล้วนะ
ไม่ก็ไม่คุยกับใครเลยไง
ทำไมคนมาจีบแล้วเราถึงได้ไม่คุยกับเขาล่ะคะปาง
คือตอนนี้หนูยุ่งมากๆเลยค่ะยุ่งมากๆแบบเนี่ยออกอีเวนต์แล้วก็เจอพี่ตลอดเลยอ่ะแบบมันไม่มีเวลาไปแบบจะไปเริ่มต้นคุยกับใครด้วยก็เลยรู้สึกว่าแบบ เออยังไม่เริ่มคุยดีกว่าเพราะว่าเหมือนถ้าเราไปเริ่มคุยกับใครเราก็ต้องเหมือนแบบเต็มที่กับเขาเหมือนกันเหมือนให้โอกาสเขาแล้วก็น่าจะแบบได้เปิดใจคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้คือไม่มีเวลา
เปิดแปลว่าตรงนี้ปิดไว้ก่อน
เออมันไม่กล้าเปิดหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าจะบอกว่าปิดก็ประมาณนั้นก็ได้ค่ะ
จริงๆคนเข้ามาก็น่าจะเยอะน่าจะเยอะสุดในชีวิตน่าจะเยอะสุด
ในช่วงนี้
เอาก็ต้องใช่ใช่ค่ะแบบเพื่อนแนะนำอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเพื่อนก็แบบไปกินข้าวกันไหมแล้วเดี๋ยวมีคนอยากแนะนำให้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบ
ในช่วงนี้
คือหนูชอบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติมากกว่าไม่อยากแบบ ไม่อยากถูก set up หรืออะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยววันหนึ่งถ้ามันเป็นแบบ destiny เดี๋ยวก็คงได้เจออะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าใครอยากจีบปางนี่จะต้องมาแบบตัวต่อตัวเลยไม่ต้องใครแนะนำ
ใช่ค่ะห้ามให้เพื่อนแนะนำนะคะ
ปางจ๋า ถามถึงเรื่องดราม่าที่คอนเสิร์ตล่าสุดได้ไหมคะ
อ๋อโอเคค่ะได้เลย
พอได้อ่านเจอบ้างไหมเรื่องเสียงเราอะลูก
เอาจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะหนูไม่เห็นเลยคอมเมนต์แบบนั้นเพราะว่าใน Instagram เราไม่มีแบบนั้น <laughs> ใช่หนูก็เลยไม่รู้ตัวจนกระทั่งมันมีข่าวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคุณแม่แหละเป็นคนเห็นแล้วคุณแม่ก็ส่งมาให้ดูทีนี้เราก็เลยต้องเข้าไปดูใน TikTok ใช่ไหมคะมันมาจาก TikTok ก็เลยเข้าไปดูทีนี้แบบจริงๆแล้วส่วนตัวปางไม่เป็นไรเลยคือการที่เราทำงานทุกผลงานเรามันมีคนติคนชมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเรื่องนี้มันถูกหยิบยกให้มาเป็นข่าวเฉยๆแล้วมันก็มีทั้งคนให้กำลังใจแล้วก็คนที่แบบติเรา แล้วก็มีที่เขาทะเลาะกันซึ่งตรงนั้นหนูไม่อยากให้มันดราม่าคือพอเรายิ่งอ่านไปเรื่อยๆมันก็ยิ่งโอ้โหเขาก็เหมือนคนนึงช่วยเราให้กำลังใจอีกคนนึงแล้วทะเลาะกันอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆเวลาหนูไปร้องเพลงอ่ะหนูก็แค่อยากให้คนมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยพอเรามาเจออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นน่ะเสียใจว่าแบบเออไม่ต้องทะเลาะกันค่ะมันไม่มีอะไรคือติชมหนูมาได้เลยแล้วก็แบบเราเองก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองอยู่แล้วหนูมาร้องเพลงอ่ะ
แสดงว่า
แสดงว่าสิ่งที่เราเสียใจมากกว่าการที่เขามาติมาชมเราคือการหยุมหัวกัน
คือคนทะเลาะกัน
ถูกไม่อยากให้คนอยู่หัวกันใช่เพราะว่าสุดท้ายมันกลายเป็นว่าวันนั้นมันก็เป็นอะไรเป็นเรื่องราวดีๆของหนูวันหนึ่งอะไรเงี้ยเป็นอยู่ในความทรงจำที่ดีแล้วแบบพอมันมีคนมาดราม่ามาทะเลาะกันเพราะเรื่องนี้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยมันเป็นความทรงจำที่ดีมันแล้ววันนั้นมันก็ดีจริงๆคือคนติคนชมหนูไม่เป็นไรเลยค่ะเพราะว่าโอ้โหตั้งแต่เล่นละครมาหรืออะไรเงี้ยมันก็มีคนติคนชมเราอยู่แล้วเป็นธรรมดา
แฟนคลับหยุมหัวกันเอง อืม พออ่านแล้วเนี่ยเข้า
แล้วเรื่องโดนตำหนิเรื่องเสียงมันเสีย self บ้างไหมคะปาง
ขาดความมั่นใจ
ไม่ขนาดนั้นเลยค่ะมันเหมือนแบบ อธิบายยังไงดีอ่ะแบบ จริงๆเรา หนูพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองอยู่แล้วแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกๆงานที่ปังได้รับอะปังเต็มที่จริงๆนะคืออยากให้เขารู้ว่าเราเต็มที่แบบเนี่ยอย่างวันเนี้ยแบบลูกค้าก็เลือกเพลงนี้มาหนูร้องไม่เป็นหนูก็โอเคค่ะหนูเดี๋ยวหนูไปฝึกอะไรอย่างเงี้ยเออทุกๆอย่างมันต้องพัฒนาอยู่แล้วต่อให้ไม่มีคำติชมนะคะหนูก็ตั้งใจที่จะพัฒนาเรื่องการร้องเพลงของหนูอยู่แล้วเพราะว่ามันเหมือน
มันถึงขั้นต้องไปเรียนร้องเพลงอะไร
ก็อยากนะคะถ้ามีเวลาก็อยากไปเรียนแล้วมันเหมือนแบบ คนให้โอกาสเราขนาดเนี้ยหนูไม่ เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว คนให้โอกาสเราเยอะจนเรามองข้ามไปว่าแบบเราจะไม่ท้อหรือว่าจะมาเสียใจกับแค่คำติอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบที่จะหยุดแบบโอ๊ยเสีย self ไม่ร้องดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆคนให้กำลังใจเราก็เยอะอ่ะเวลาแบบเราไปร้องแล้วเราเห็นคนมีความสุขแบบวันเนี้ยค่ะหนูก็ดีใจก็ยังอยากทำต่อไป
แสดงว่า
มันไม่มีส่วนที่จะทำให้ขาดความมั่นใจเลยใช่ไหมปรางในการร้องเพลง
อืมปังว่าไม่นะคะแต่มีแต่อยากทำให้มันดีขึ้นเหมือนแบบเออพอมีคนแบบติเรามาเราก็รับฟังแล้วเราก็แบบตรงไหนอะไรยังไงจริงๆเวลาหนูมีงานร้องเพลงหนูนั่งฟังเสียงตัวเองกลับไปบ้านนี่แทบไม่ได้นอนเลยนะนอน
เออเราก็เช็ค feedback
ใช่นอนตีหนึ่งตีสองแบบดูที่คนเขามาแบบแท็กมาให้เราแล้วเราร้องไม่ดีตรงไหนหรือเปล่าแล้วคราวหน้าเราจะปรับปรุงอะไรได้แต่ว่าทุกๆครั้งที่ไปร้องอะค่ะก็มันก็มีความคาดหวังแบบอยากได้เพลงนี้เพลงนี้หนูก็ทำการบ้านแทบไม่ทันทุกวันนี้ท่องเนื้อเยอะกว่าท่องบทละครอีกค่ะ <laughs> จริงแต่หนูก็เต็มที่ของหนูแบบอะไรที่ต้องใช้แบบเกียร์ที่ต้องซื้อแล้วมันจะช่วยเราได้หนูก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยมีเช่าไมค์ด้วยนะทุกวันเนี้ยคือแบบอยากให้เสียงเราดีอยากให้ทุกอย่างมันออกมา perfect เพราะว่ามีคนให้โอกาสหนูเยอะจริงๆแล้วหนูก็แบบดีใจอ่ะ
แสดงว่าไม่ได้บั่นทอนถึงขั้นจะแบบโอ๊ยไม่เป็นละนักร้องไม่เอาแล้ว
อุ้ยจ้างมาเลยค่ะหนูพร้อมร้องมา <laughs>
โอ้ย หิวหิวเงิน
แต่จริงๆวันนั้นมันก็ไม่ได้โดน
มาเลยค่ะ ไม่จริงๆชุดนั้นมันสวยมันโอเคพี่สไตลิสต์เขาตั้งใจทำทุก detail ให้บางแหละแล้วมันก็เป็นงานเร่งด่วนด้วยแต่ว่า ปังว่ามันเป็นจังหวะที่บางยกขาแล้วเหมือนกระโปรงมันไม่ลงไปแค่นั้นเองอะไรเงี้ยแล้วเราเหมือนอยู่บนเวทีเราก็ไม่เห็นไงมันไม่ได้มีแบบ
ปิดปะ
ไม่ได้มีใครมาแบบบอกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นแบบงานใหญ่แป๊บเดียวค่ะจริงๆที่กระโปรงเป็นอย่างนั้นแป๊บเดียวตั้งแต่ตอนที่เดินขึ้นมามันก็ไม่ได้เป็นแบบนั้น